เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้วันที่ สิบสิงหา หลวงพ่อสังคมได้สัตตาหะมาเยี่ยมที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับ แล้วก็เห็นความชุ่มชื้น ของโคกหนองนาธนาคารน้ำโมเดลของศูนย์สุรินทร์ครับ งดงามมากท่านผู้ชม เขียวขจีชุ่มฉ่ำ ด้วยหน้าฝนครับ เดินไปทางไหนก็ชุ่มเย็นร่มรื่น แต่ที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือมีกินมีอยู่มีใช้ท่านผู้ชม สถานที่ ร่มรื่นชุ่มชื้น นะครับ นี่คืออุโมงค์ต้นไม้ที่ หลวงพ่อพาน้องๆแล้วก็ทีมงานได้ปลูกเอาไว้ครับ ที่นี่ก็คือ ท็อปวิวนะครับของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้สีแดงๆครับ พื้นที่ ยี่สิบห้า ไร่ของศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ งดงามแล้วก็ตรงโน้นก็เป็นศูนย์เป็นที่ของ แพนเค้กเขมนิจจามิกรกับบอยพิษณุครับ ตามที่ YouTube หลวงพ่อได้ โพสต์ลงไปให้ชมนะครับ โคกหนองนาดาราโมเดลท่านผู้ชม ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับก็ รับแขกนะครับอบรม ได้แม็กซิมัมหรือสูงสุดก็หนึ่งร้อยห้าสิบคนครับ ท่านใดหรือคณะใดสนใจนะครับที่จะพามาอบรม เราก็คิดในราคาที่พิเศษมากๆนะครับ ร่วมกันทำบุญด้วย บริษัทห้างร้าน หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ท่านใดสนใจจะ ให้สตาฟนะครับหรือลูกหลานมาเรียนรู้ก็ขอเชิญนะครับมีที่พักที่อยู่อาศัยที่กินอยู่เครื่องมือครบเจ้าหน้าที่ครบสมบูรณ์ที่จะให้ความรู้กับท่านครับ ทีมงานและก็ที่ปรึกษาของเรานะครับก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำนะครับดังนั้นวันนี้ ขอแนะนำศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ให้ท่านผู้ ชมได้รับชมแล้วก็รับรู้ว่า ศูนย์นี้เป็นที่พึ่งของคนอีสานได้มากพอสมควรครับ อย่างน้อยศูนย์กสิกรรมธรรมชาติก็สอน The Meaning of Life ความหมายของชีวิตนะครับได้อย่างสมบูรณ์ ท่านใดที่สนใจที่จะมาเรียนรู้ ก็โทรมาได้เลยนะครับที่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ นะท่านสามารถที่จะเข้าไปดูที่ Google Earth ได้เลยนะขอ ให้ทุกท่านทุกคนโทรไปได้ตลอดเวลา ศูนย์ก็มีทุกอย่างนะครับมีเยอะแยะเลย ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ท่านผู้ชม ร่มรื่นเขียวขจีครับแปดปีที่ จอบแรกผ่านไปครับนี่เข้าปีที่แปดท่านผู้ชม สวยงามอุดมสมบูรณ์ ตามที่ควรจะเป็นครับ มี มะพร้าวมีกล้วยมีทุกอย่างส่วนใหญ่ก็ จะเป็นไปตาม สวนโคกหนองนา อีสานโมเดลพวกเราครับ นี่ก็มีจุลินทรีย์เจ้าปวกนะครับมีอุโมงค์ต้นไม้ สวยงามตามธรรมชาติ หลายคนก็เคย มาเยี่ยมมาชมแล้วนะครับหลวงพ่อสังคมก็ ถ่ายไว้ให้ชื่นให้ชม นะครับ คลองไส้ไก่ของเราครับ เด็กๆลูกหลานก็จะได้โดดน้ำว่ายน้ำ <laughs> พายเรือกินมะม่วงกัน นะครับ ที่นี่เราก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้อย่าง ภูมิใจท่านผู้ชม ข้างในก็คือที่พักครับท่านผู้ชม ที่พักของผู้เข้าอบรมครับ ข้างในครับ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ท่านผู้ชม เป็นสถาบันน้ำนิเทศศาสนคุณ สาขาย่อยสุรินทร์นะครับ ซึ่ง เราได้น้อมนำ แนวทาง วิชาทางด้านโคกหนองนาธนาคารน้ำมา ผนวกกันนะครับโดย วิชาความรู้ที่ได้จากพระเจ้าอยู่หัวคือเรื่องโคกหนองนาหรือเกษตรทฤษฎีใหม่ นะครับและวิชาธนาคารน้ำจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระนิเทศศาสนคุณครับหรือหลวงพ่อสมานของเรา หลวงพ่อสังคมก็นำมาประยุกต์นะครับหรือบูรณาการเข้าด้วยกันครับ ซึ่งทำให้ โคกหนองนาธนาคารน้ำศูนย์สุรินทร์เนี้ยมีน้ำตลอดปีครับสามารถรองรับคนได้เป็นร้อยๆคนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นหากเรามีน้ำที่อุดมสมบูรณ์เช่นกันครับท่านผู้ชมครับดังนั้นโคกหนองนาธนาคารน้ำจึงไม่แปลกนะครับที่จะ ฟิตอินเขาเรียกว่า เหมาะสมกับพื้นที่ของคนอีสานบ้านเฮาครับ โคกหนองนา ธนาคารน้ำสุรินทร์ของเรานะครับ ซึ่งเราเน้นเรื่อง ขุดเจาะหรือว่า ออกแบบขุดโคกหนองนาอย่างใหญ่ให้มีน้ำใช้ตลอดปีตลอดชาติอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ สวยงามท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะหน้าแล้งมีนาเมษาเราก็จะมีน้ำเปี่ยมอย่างนี้นะครับ อาคารใหญ่กลางป่าโน้นก็จะเป็นที่พักครับของ ผู้ชายที่มาอบรมครับ เรารับได้ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนครับ อาคารนั้นนะครับ อุโมงค์ต้นไม้ความเขียวขจีครับ ท่านผู้ชม โคกหนองนาธนาคารน้ำสุรินทร์ครับ วันนี้ ก็ถือว่าเป็นวันที่ ชุ่มชื้นอีกวันหนึ่งครับ ฝนตกเมื่อคืน นี่คืออุโมงค์ต้นไม้ แปด ปีครับท่านผู้ชมครับ แปด ปีเต็มๆ เข้าปีที่แปดครับ ในฤดูฝนนี้ ซึ่งตั้งแต่จอบแรกที่ ได้รับความเมตตาจากท่านดรวิวัฒน์สัญญกำธร แพนเค้กเขมนิจ อาจารย์โก้ และเครือข่ายกสิกรรมธรรมชาติครับ วันนี้ภูมิใจที่สุดที่เห็น ความร่มรื่นชุ่มชื้นของธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมที่นี่ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับ ท่านใดสนใจอยากจะมาเยี่ยมชมก็เข้าไปที่ Google Earth แล้วก็พิมพ์คำว่าศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์นะครับ จะมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ที่นั่น ท่านผู้ชม ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติสุรินทร์ครับ แทงน้ำปั๊มน้ำด้วยระบบโซลาร์เซลล์ มองเข้าไปนะครับ ทุกจุดเราก็จะมีกินมีอยู่มีใช้นะครับ มีกล้วยนะครับ